รายการ เปิดตำนานล้านนาคลิปนี้พาท่านผู้ชม มาชมพิธีกรรมการปลุกวัตถุมงคล โดยพ่อเลื่อนปัญญาแก้ว ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีความสามารถพิเศษในด้านจิตสัมผัส ด้านการสื่อถึงพุทธคุณด้านต่างๆของวัตถุมงคลชิ้นนั้น พ่อเลื่อนปัญญาแก้ว พักอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าหมู่ที่หนึ่งตำบลสันมะค่าอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงราย
ทองมาโจกเอาหลับเข้ามา
ได้มีบรรดาพวกเซียนพระ ต่างแวะเวียนมาให้พ่อเลื่อนทำการปลุกวัตถุมงคลต่างๆเพื่อจะตรวจดูด้านพุทธคุณของวัตถุมงคลชิ้นนั้น การปลุกเสกวัตถุมงคลและการปลุกวัตถุมงคลนั้นจะแตกต่างกัน การปลุกเสกวัตถุมงคลคือการบรรจุเวทมนต์คาถาและพิธีกรรมทางไสยศาสตร์เข้าไปในวัตถุมงคลนั้นๆส่วนการปลุกวัตถุมงคลเป็นการตรวจดึงพุทธคุณต่างๆในวัตถุมงคลชิ้นนั้น ให้สำแดงออกมาผ่านทางร่างกายของผู้ปลุก
เป็นกรอบแล้ว
วันนี้ทางทีมงานของเรา ได้นำวัตถุมงคลมาให้พ่อเลื่อนได้ทำการปลุกคือรกแมว
รอก่อนเนาะ
หุ่นพยนต์นนทรี
นี่หรอ
และ
ตัวไหนอ่ะ
เหรียญหนุนดวงพระพุทธเจ้า
โจก็มาหาลาบเกิดในบ้าน
ดังที่ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ในขณะนี้
มันเหมือนครับ
ดังนั้นคลิปวิดีโอ ที่ท่านได้รับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากท่านผู้ชมจะเดินทางมาให้พ่อเลื่อนปัญญาแก้ว ทำการปลุกวัตถุมงคลให้ก็ติดต่อมาทางรายการเปิดตำนานล้านนา
อย่าแห้ง
หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ข้าม
แห้งก็บอกองนี่
จะข้าม
ข้ามแต่
ข้าม
อืมกูอยากลองนี่ลอง
ข้ามมีข้ามปืน
นี่นะ
อืม
อืม
ข้ามคุยอืม
จะลึกหน่อยแต่องนี้แต่ องนี้จะลึกหน่อยแต่ จะบูหน่อยแต่
คือมันห่อน
ห้อนแต่
ใครเงินทอง
อืม
ตัวมันเคยดี
อืมจะห้อนหน่อย
พอกับมาตัว
อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธเจ้ายันหนุนดวง
นี่กล้าขายอยู่
ครับ อันนี้ของอาจารย์หนูนี่นะหนูกันไพเนี่ย
เออ
อาจารย์หนูกันไพเนี่ยครับ นี่ตรงนี้นะครับ
กล้าขาย
ครับ ตรงนี้ตรงนี้ได้ จากพิษณุโลก
อืม
จากปูพรหมพิราม
อืม
เป็นเป็นยักษ์เปิ่นเอาฮื้อไว้ตัว เฝ้าบ้านเฝ้าหยังเวลาเขาไปที่ไหนอย่างนี้นะ
อืม
อันนี้กันปูกันแมงอันนี้นี่มาใหม่อยู่นี่นะอันนี้สมุทรปราการนี่มาใหม่อยู่
ไม่แกะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนจากช่องล้านนาทีวี ไอ พี ที วี สิบแปด เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆในการถ่ายทำของทีมงาน ขอบคุณครับ